ว่าไง ท่านบอกให้มานี่เปล่า แล้วพาแม่มาเปล่า วันนี้ไป อะไรไม่ต้องปิดหรอก อันเนี้ย
เดี๋ยวต่างชาติเยอะ
อะไรนะ
คู่แข่งเยอะ
มีต่างชาติเยอะ
คู่แข่งเยอะ
คู่แข่งเยอะครับ
คู่แข่งก็ดีดิ เอามาเป็นลูกน้องให้หมด ถ้ามันรู้ว่าเรามีของจริงเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาสวามิภักดิ์ ตามนี้มาบ่อยๆหน่อยเข้าใจเปล่า โชคดี
ครับ
ลงมาแล้ว
พ่อนะ
ขอบารมีหลวงพ่อครับ
สาธุเอามาแบ่งบุญการเอาบารมีไปด้วยให้ได้พบแต่ความสุขความเจริญให้มีฤทธิ์มีเดชให้มีบารมีเต็มเปี่ยมให้มีแต่ความสำเร็จและให้ได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ช่วยเหลือโปรดมนุษย์โปรดพระสรรพสัตว์ด้วยเถิดกิมทงจงเจริญ
สาธุ
สาธุสาธุ กิมทง เขาเธอรู้ป่ะเขามีกิมทง
ปกติก็จะเห็นเป็นองค์องค์นี้ครับที่มาบ่อยๆเหมือนเป็นเด็กอะครับ
โอ้กิมทงมาเหรอ อ๋อดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวให้ น่าจะอยู่เดี๋ยวมีพ่อแม่กวนอิมด้วยว้าว ไปไหนอ่ะ
ค่ะ
รีบกลับเหรอ เออเดี๋ยวเพิ่งกลับเด้
ค่ะ
ขอแม่กวนอิมมาด้วยมาเซฮัลโหลกันหน่อยเด้ ว่าไง ตกลงครับป่ะ
คราวหน้าเลยหลวงพ่อ
คราวหน้า
คราวหน้าเหรอเมื่อไหร่เมื่อไหร่คราวหน้า
ตามแม่มา
กี่วัน
ตามแม่มา
แม่เขาต้องรีบมาแล้วเขาไปไหนไม่ได้หรอก เธอไปชวนเขามาตามนี้ อ้าวโชคดีมีความสุข ขอให้เจริญกันทั้งครอบครัว พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิด